การเริ่มต้นงานใหม่ ด้วยตัวคุณเอง ได้เริ่มต้นอีกครั้ง ก่อนที่พลังงานของคุณจะเริ่ม ที่จะเต็มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกของการรอคอย ที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน กับความต้องการที่จะจัดการ กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ช่างเหมือนกับการยืนอยู่ตรง ช่องว่างระหว่างโลกสองใบ ที่มีความรู้สึก ที่แปลกประหลาด โดยเฉพาะผู้ที่เอาจริงเอาจังในหน้าที่การงาน ที่จำเป็นต้องทำ เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน กับระดับจิตวิญญาณ ที่สูงกว่าขึ้นไป ของตัวเอง ที่กลับพบว่าหนทางข้างหน้านั้น มีแต่หมอกควัน และไม่รู้ว่าเมื่อใด จะสำเร็จเสร็จสิ้นเสียที ซึ่งสาเหตุนั้น เกิดจากการที่คุณ ไม่ได้สร้างโลกของคุณ ด้วยสติสัมปชัญญะ แต่สร้างด้วยความสับสนในแต่ละวัน ซึ่งเป็นความรู้สึกนึกคิด ที่เป็นธรรมชาติ ของผู้คนส่วนใหญ่ แต่มันจะเกิดขึ้น ชั่วครั้งชั่วคราว และเดี๋ยวมัน ก็จะผ่านไป ดังนั้น สิ่งจำเป็นที่ต้องทำ และควรให้ความสนใจมากยิ่งขึ้น ในเวลานี้คือ ให้มีความตั้งมั่นอย่างเต็มที่ กับการอยู่กับปัจจุบันขณะ ร่วมกับความคิดใหม่ๆของคุณ เพื่อสร้างจิตสำนึก สู่การพัฒนาจิตวิญญาณต่อไป โดยให้สร้างแผนงานใน สิ่งที่คุณต้องการทำ ที่สอดคล้องกับประสบการณ์ในโลกส่วนตัวของคุณขึ้นมา แล้วเขียนบทขึ้นมา โดยให้คุณ อยู่ร่วมในประสบการณ์นั้นๆ ที่มีทั้งอารมณ์ และความรู้สึก ที่คุณต้องการ เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับประสบการณ์นั้นๆ ด้วยความราบรื่น และมีความสุข และขอให้จดจ่อ อยู่กับทุกรายละเอียด ให้บ่อยครั้งมากที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ ซึ่งหากเมื่อใดที่คุณรู้สึกว่ามันเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็จงปล่อยมันไป ซึ่งคุณจะเข้าใจมันอย่างแจ่มแจ้ง ด้วยตัวของคุณเอง ในวันใดวันหนึ่ง และที่สำคัญ จะเป็นการทบทวนความทรงจำ ให้กับคุณ ว่าคุณ ได้เดินทางมาไกลเพียงใดแล้ว จากจุดเริ่มต้น ข้อความต่างมิติ จากฮิลลาเรียน